Could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm -mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a. an option to be someone else, I would. And like all of you, mm -mm. I know that I'm obvious, forget I'm made this way. But why did not stay when I had the chant? Maybe it will pass by, someone save me. For a past, I pass out, I'm too lonely to so be done in my drink at this pace. Yeah. I could say I was finally all for you but that's not the truth mm -mm. ินอมนนคนนอเวไปถึงที่หมายแล้วชานคนไทยยังเดินช้าช้าอยู่นี่ที่หนุกของคนนอเวสนุกตายแล้วเดินเหนื่อยแค่ตาย เขาสนุกทั้งเหนื่อยทั้งเย็นเย็นแค่ตายอากาศเหมือนรน้อนแต่หนาต้องใส่เสื้อกันหนาวอย่างหนาเามาเลยสถานที่เที่ยวของคนกลับมาประเทศนอร์เวย์ ส่วนมากคนจะพาหมามาเดินสนุกตามแบบฉบับของประเทศนอร์เวย์ที่ประเทศไทยไม่มีแบบนี้ประเทศไทยไม่มีพาหมาไปเที่ยวแบบนี้ดูคนประเทศนอร์เวย์เขาเดินเดินเร็วเหมือนกับ ไปใหม่บ้านพราวเดียวสู์แล้วเดินตรงนี้สวนที่มาเดินเล่นอ่ไปไม่ได้ไ ไปไม่ได้ต้องไปทางบนน,นี่สวยแต่ว่ากอกมัวประเทศนอร์เวย์ใช้สายสองเส้นนี้ไว้เป็นชอ็อตสัตว์ถ้าเป็นบ้านเราประเทศไทยสายสองเส้นนี้เอางัวไม่อยู่หรอก ตรงนี้เป็นความหัวยาคอกมัวประเทศนี้มีสายสองเส้นนี้นะมันเป็นมันเป็นแรงไฟฟ้าเพื่อจะชอ็อตไม่ให้สัตว์ออกจากตรงนี้ ถ้าสัตว์มาโดนสายไฟฟ้านี้ก็จะชอดมันก็ไม่กล้ามาตรงขาวขาสายขาวขานี้ถ้าเป็นขอกัวประเทศไทยเป็นแบบนี้นะลุยอายา้นอมๆนอนมนากินหญ้าก,กับเราไหม ก็คงไม่ให้เข้าไปไรกันเดีคตองไปอมัสจะรนน้่น้ไปทีน้ก่นอันนเห็คน่นดียรโอเคอาดัมแค่นี้ก็ไนไหนปาปาอาเดตเติมพอดันเดนทนะเนทีตนเอร

เวล mm ีฟินตรงนี้มีไรโคโคหรืองัวนี่ลูกโคกำลังวัยรุน่นใช่ไหมอ้อเชีหน้าอ๊อกนี่วาสกุมะตานนั้น,นเนหรอนี่สุม์

เทพน้อยที่น่าเที่ยวก็คือแบบนี้เลยเมืองสวยงามยิง่งจิงใจได้นน้องตรง,ง,ง,งนี้มีลำธารสวยนี่คือสถานที่ท่องเที่ยว ของคนอร์เว์พอวันหยุดแดดดีๆเขาจะมาเที่ยวกันคนมีหมาก็จะเอาหมามาคนไม่มีหมาก็พาลูกๆพาครอบครัวนัดเพื่อนมาเจอกันอุ้ยหลัง้ายอ่ะ ลังคายาลังคยาลังคยาลังคยา,คยานี่คืออะไรเอดดู<ม>ว่าอะไรต่ะมิวซ,ซิยุมมิวสิยุมอะไรมิวซิยุมนี่คนมีหมาก็าจะพาหมามาแบบนี้

ปลาแซลมอนอุ้ยมีปลาไว้น้ำอยู่เฮ้ยสมอลฟิตกันสมอลฟิตป๊ะป๊ะสมอลฟิตกันฟิตสิอย่าด้เดออ๋อโอ้นี่อุ้มลูกให้มาดูว่ายืดดูพอหันเอียงกันมีปองไงไปไปเที่ยวกันโอ้ไปเที่ยวไปเที่ยว เด็ดดีๆดดดีดบรรยากาศดีดีนีเ่เที่ยวป่าเที่ยวป่าจะมาเที่ยวกันไหป่าคนประเทศนอร์เวย์พาหมาไปเที่ยวต้องจุงหมาแบบนี้อม่ให้ปล่อยประเทศนี้กฎหมายแรงแต่ว่า เดี๋ยวพอไปในป่าที่ไม่มีคนจะปล่อยหมาได้